สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot USA Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนสิงหาคม และคำทำนายชุดนี้ก็ เป็นช่วงเดือนเกิดของคุณเลยก็คือเดือนสิงหาคมนี้ แล้วในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าดูจากหน้าไพ่นะ คุณต้องทำใจเลยเพราะว่า คำทำนายเนี่ยมันอาจจะออกมาในด้านลบนะ แต่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณได้ เปิดผ่านมาดูคลิปวิดีโอนี้ฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ระวังตั้งรับกับ การกระทำของใครบางคนเนาะความคิดเจตนาของตัวคุณเองด้วยก็ได้ที่บางทีเนี่ย คุณอาจจะไม่ซื่อสัตย์กับใครบางคนแล้วทีนี้คุณก็จะได้รู้แหละว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยเป็นยังไง แล้วผู้จัดก็อยากจะบอกให้คุณได้รู้เอาไว้เลยว่าช่องของผู้จัดเนี่ย จะไม่ ทายอะไรที่เป็นการเอาใจคุณนะเราจะทายกันแบบตรงๆสิ่งที่ผู้จัดเรียนรู้มาสิ่งที่ผู้จัดมีประสบการณ์กับไพ่ทาโร่มาทั้งหมด25ปี ฉะนั้นก็ อยากจะให้คุณทำใจไว้เลยว่า สิ่งที่ผู้จัดทำเนี่ยนะก็มันเป็นสิ่งที่เบื้องบนท่านต้องการสื่อสารกับคุณนะเพื่อให้คุณตื่นรู้ผู้จัดก็ต้องทำหน้าที่ของผู้จัดด้วยความซื่อสัตย์เพื่อที่ว่าคุณจะได้ระวังตั้งรับเอาไว้ นะว่า สถานการณ์ที่เป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ธุรกิจ การลงทุนการร่วมงานอะไรกับใครเนี่ย <coughs> เพราะว่า ถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วมันมีสถานการณ์บางอย่างที่ บอกให้เราได้รู้ว่า ใครบางคนเนี่ยอาจจะ ปฏิบัติต่อกันเนี่ยอย่างเห็นแก่ตัว มันมีในเรื่องของการผิดคำพูดแล้วก็ไม่ทำตามสัญญานะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คุณจะต้องเตรียม ทำใจเลยกับคำทำนายอันนี้ สถานการณ์ที่คุณหรือเขาเนี่ยนะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะเป็นบางทีใครบางคนเนี่ยอาจจะเข้ามาส่องดูดวงของคุณก็ได้ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคู่กรณีของคุณนะ ทีนี้อาจจะเป็นคุณหรือเขาเนี่ยที่เริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างเริ่มเห็นธาตุแท้ของกันและกันนะสิ่งที่ คุณหรือเขาเนี่ยรับปากตกลงอะไรกันไว้นะในเรื่องธุรกิจการลงทุนในเรื่องของ ค่าจ้างค่าแรงอะไรต่างๆ แล้วก็ผลประโยชน์ที่คุณควรจะพึงมีพึงรับต่อกันเนี่ยนะรวมทั้ง เป้าหมายในอนาคต เช่นการร่วมชีวิตกัน การที่ใครบางคนรับปากสัญญากับคุณนะว่าถ้าคนคนนี้เป็นหนุ่มรูปงามนะเป็นคนรวยเนี่ยเป็นตัวแทนของไพ่อัศวินถือเหรียญนะแต่ทีนี้ ถ้าเขาขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัว แล้วก็มีไพ่ The Fool ไพ่สองเหรียญที่ปรากฏขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวเนี่ย อันเนี้ยบอกให้เราได้รู้เลยว่า มันจะเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยผิดคำพูด นะไม่รักษา สัญญาหรือว่าพยายามทำเป็นบ่ายเบียง แล้วก็ไม่สนใจอะเนาะในสิ่งที่เขาเนี่ยรับปากอะไรกันไว้ ส่วนบางคนเนี่ยก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยเหมือนถูกหลอก นะถูกหลอกใช้ถูกหลอกให้ความหวังนะนั่นก็คือ พลังงานของไพ่ เก้าดาบเนี่ยที่ตอนนี้คุณแบบว่ากุ้มใจกลัวว่าไอ้สิ่งที่คุณกับเขารับปากสัญญาอะไรกันไว้เนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นนะโอกาสมันเป็นแบบนั้นเพราะเขาทำท่าทางให้เห็นแล้วอะเหมือนกับว่าช่วงโปรโมชั่นมันเริ่มหมดลงแล้วอะนะถ้าเป็นอาเซียคนเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ของเขา สิ่งที่เขาสัญญากับคุณว่าเขาจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณหรืออะไรก็ตามพอมันเป็นพลังงานของไพ่สองไม้เท้าที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็ ไพ่ ห้าเหรียญคุณก็ดูสภาพสิว่าเป็นยังไง บางทีเนี่ยเขารับปากว่าเขาจะดูแล take care คุณตอนที่เขาจีบคุณใหม่ๆตอนนี้ไม่ทำตามที่พูดแล้วมันจึงมีพลังงานของไพ่ห้าเหรียญที่ปรากฏขึ้นมานะ เช่นเดียวกันกับในเรื่องของการ ทำอะไรร่วมกันเป็น หุ้นส่วนหรือว่าคนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของเจ้านายคุณหรืออะไรก็ตาม เป็นผู้ใหญ่ที่คุณนับถือชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้นร่วมงานแต่ทีนี้ถ้ามันมีพลังงานของไพ่ห้าเหรียญ นะแล้วก็ไพ่ คิงถือเหรียญที่เป็นไพ่กลับหัวอันนี้เนี่ยตอนนี้คุณเจอละ คุณเจอเล่ห์เหลี่ยมเขาและคุณเจอไอ้ พฤติกรรมกลโกงของเขานะเนี่ยตอนเนี้ยถึงได้มีพลังงานของไพ่เก้าดาบ ที่ใครบางคนเนี่ย กินไม่ได้นอนไม่หลับนะ ต่อหน้าเขาเราก็ทำเป็นว่าอ๋อโอเคครับครับไม่เป็นไรครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ค่ะ แต่ ในความรู้สึกของคุณอะ เหมือนกับว่าตอนนี้คุณก็ใจดีสู้เสือเนาะแล้วก็ดูพฤติกรรมของเขาไป เพราะนั่นก็คือพลังงานของไพ่เด็กถือดาบ ไพ่เด็กถือดาบเนี่ยเป็นตัวแทนของ สถานการณ์ที่มันไม่น่าไว้ใจนะโอกาสที่มันจะมีในเรื่องของการโกหก หักหลังกันนะอันนี้เป็นตัวแทนของไพ่ใบนี้เลยเป็นไพ่เด็กถือดาบ แต่เป็นไง มันก็ยังเป็นสถานการณ์ที่เรายังต้องเฝ้าดูอยู่นะจับตาดูอยู่แล้วก็ คุณจะต้องเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของเขาอะนะ โดยเฉพาะถ้าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วคุณรู้แล้วล่ะว่าคุณเนี่ยเสียเปรียบฉะนั้น คุณก็จะต้องหาวิธีป้องกันหลีกเลี่ยงผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณมีปัญหากันเรื่องอะไรยังไงคุณก็ต้องหาวิธีอะนะ แล้วทีนี้ ในเหตุการณ์เนี้ยอย่างที่บอกอะตอนเนี้ยบางคนก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอกใช้หลอกให้ความหวังมันก็เป็นพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วย คุณก็ดูแล้วกันไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยมันมีแก้วแหวนเงินทองความสำเร็จเนาะเป็นช่อมะกอกที่เขาเอาไว้สวมหัว สำหรับคนที่ ประสบความสำเร็จนะสมัยยุค โบราณนะเนาะที่เป็นพวก คนที่ออกไปรบมากลับเข้ามาแล้วก็จะได้รางวัลเหมือนยุคสมัยโรมันอะไรพวกอย่างเงี้ยนะความสำเร็จนะเนาะแล้วก็มีปราสาทใน เทพวิมานอะไรแบบเนี้ยนะ มันเป็นความสำเร็จที่คุณคาดหวังแต่ทีนี้ มันก็มีงูมีสัตว์ประหลาดมีบางสิ่งที่คลุมเครือที่เขาไม่บอกคุณนะไอ้เจตนาความคิดของเขาที่บางทีไอ้สิ่งที่เราคาดหวังหรือว่าโอกาสที่เราได้รับ ข้อเสนอที่ใครบางคนมาชักชวนพูด โน้มน้าวจิตใจเราเนี่ยนะมันก็มีสิ่งดีๆเข้ามาหลอกล่อเข้ามาเสนอแต่ว่าอันตรายมันก็มีอยู่โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าหน้าไพ่เนี่ย มันมีไพ่5เหรียญนะไพ่9ดาบ แล้วก็ไพ่คิงถือเหรียญที่เป็นคนที่ น่าจะเป็นคนที่เราคาดหวังอะเนาะหรือว่าคนที่จะเข้ามาชักชวนเราก็ได้หรือคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย ต่อให้เขาเป็นผู้ใหญ่ นะมีหน้าที่การงานที่ดีมีฐานะมีความมั่นคง แต่คนคนนี้ถ้าขึ้นมาในพลังงานในด้านลบแบบเนี้ยกับหัวไพ่กับหัวเนี่ยนะ ผู้จัดก็ต้องทายเขาไปในความหมายในด้านลบว่าคนคนนี้ เขาเห็นเงินสำคัญมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีค่าแล้วเขากล้าโกงคนที่บริสุทธิ์คนที่แบบว่าจริงใจคนที่มีผลประโยชน์กับเขาก็ยังไม่เว้น แล้วในเหตุการณ์เนี้ยถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่อให้คนรักคู่ครองนะต่อให้ภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกัน ถ้าไพ่ขึ้นมาในลักษณะเนี้ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะโกงยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินเงินทอง อันเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณยังแค่คบหาดูใจคุณก็เตรียมทำใจไว้เลยว่า มันก็จะมีแค่แบบว่าช่วงโปรโมชั่นนะที่เขาจะแบบว่าทำดีกับคุณทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะไม่มั่นคงตลอดไป ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนคุณเป็นฝ่ายที่ทำเขาหรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกเขาทำนะตอนเนี้ยที่คุณกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ ไพ่สองถ้วยนะ อันเนี้ย หมายความว่าสถานการณ์ที่ ใครบางคนเนี่ยยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้แต่เป็นยังไง ก็ไม่บริสุทธิ์ใจนะอาจจะมีในเรื่องของการสร้างภาพ ให้ความหวังกันยังอยู่ในความสัมพันธ์เหมือนกับว่า ไม่กล้าที่จะพูดถึงความรู้สึกของตัวเองเนี่ยว่าบางทีตัวเองอาจจะเริ่มเบื่อกันแล้วหรือ ในอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันอาจจะเป็นการที่เขาเนี่ยซ่อนตัวตนเจตนาธาตุแท้ของเขาที่เขาเป็นคนนิสัยแบบนี้ แล้วเราเนี่ยบังเอิญโชคร้ายมาเจอเขา แต่ทีนี้บนความโชคร้ายมันก็มีความโชคดีคือคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผู้จัด อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องงมงายผู้จัดไม่ใช่ว่ามาทำคลิปวิดีโอนี้เพราะว่าเขาฮิตกันหรืออะไร เป็นเพราะว่าผู้จัดเนี่ยได้รู้จักไพ่ทาโร่เมื่อ 25 ปีที่แล้วก่อนที่ผู้จัดจะเดินทางมาอเมริกา สมัยนั้นน่ะคุณคิดดูไม่มี YouTube นะแล้วไพ่ทาโร่ก็ไม่ใช่ว่าจะดัง สมัยนั้นผู้จัดก็ไม่รู้แต่ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละดลใจให้ผู้จัดได้มารู้จักกับไพ่ทาโร่แล้วผู้จัดก็ใช้ไพ่ทาโร่เนี่ย ช่วยเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตช่วยในการตัดสินใจไม่ว่าจะอยู่หรือไปในเรื่องงานรวมทั้งเรื่องความรักความสัมพันธ์ของผู้จัดเองฉะนั้นขอให้คุณเนี่ย ฟังหูไว้หูกันละกันไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วมันไม่มีอะไรที่จะเสียหายเลยเพราะว่า ผู้จัดไม่ได้คิดค่าดูคุณไม่ได้ขายของไม่ได้มีข้อแม้อะไรที่คุณจะต้องแบบว่า แม้มาติดค้างกับผู้จัดนะอะไรแบบเนี้ยฉะนั้นสิ่งที่ผู้จัดทำเนี่ยก็คือด้วยความ ซื่อสัตย์แล้วก็ด้วยความปรารถนาดีเลยนะแล้วก็เพื่อตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่ท่าน ช่วยปกป้องคุ้มครองผู้จัดแล้วท่านก็มาในรูปแบบของคำทำนาย ของไพ่ทาโร่อันนี้แหละ ทีนี้ ไพ่ The Fool เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่ ถ้าเป็นในเรื่องของการที่คุณเนี่ย คบหาดูใจกับใครเป็นพวกรักทางไกลหรืออะไรแบบนี้นะ คุณก็ต้องระวังเพราะว่าไปถึงแล้วเนี่ยคุณก็จะถึงจะได้รู้ถึงจะได้เห็นไอ้พฤติกรรมธาตุแท้ของเขาอะนะต่อให้ผู้จัด พูดเตือนคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะไม่ฟังหรอกแต่ผู้จัดก็เข้าใจนะแต่เอาอย่างนี้ละกัน มีสิ่งที่ผู้จัดจะแนะนำอะเนาะว่าก่อนที่จะตัดสินใจถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนไม่อยากเสียเวลาแล้วก็ไม่อยากเสียใจเสียรู้คนเสียหน้าอีกอะไรแบบเนี้ยนะ เพราะว่าอะไรความสัมพันธ์มันจะไปไม่รอดเพราะว่า คนคนนี้เขามีเจตนาที่มองเห็นเราเป็นเหยื่อตั้งแต่แรก ซึ่งอย่างที่ผู้จัดบอกอ่ะผู้จัดเข้าใจเลยเพราะว่าเขาทำดีกับคุณให้ความหวังกับคุณ แล้วใครจะมาเชื่อล่ะว่าแบบเขาจะมาแบบมีพฤติกรรมท่าทีแบบเนี้ยเหมือนอย่างที่ผู้จัดได้ทายเอาอย่างนี้นะให้คุณเนี่ยไปยกช้างอธิษฐานเสี่ยงทายว่าคุณจะเดินทางไปเจอกับคนคนนี้ดีไหมนะวัดอันนี้ก็ชื่อวัด บางพลีใหญ่กลางนะ อยู่ที่สมุทรปราการให้คุณเสิร์ชเข้าไปใน Google หาวัดนี้แล้วมีอีกที่หนึ่งถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดก็วัดพระพุทธบาทสระบุรี เขาก็จะมีศาลาเล็กๆอะแหละที่ให้คุณไปเสี่ยงทายยกช้างแล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าเสี่ยงทายยกช้างเนี่ยมันเป็นยังไงให้เข้าไปดู ในช่องของผู้จัดแล้วผู้จัดก็โพสต์ไว้อะนะว่า วัดนี้แล้วลักษณะของช้างที่ยกเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยผู้จัดลองมา2 ครั้งแล้วแล้วก็ จริงตามนั้นแล้วก็ ถึงแม้ว่าจะไม่สำเร็จแต่เราได้รู้ไงได้รู้ว่าโอ้เราจะได้ทำใจหรืออะไรเงี้ย ก็อยากให้คุณไปลองดูนะมันไม่มีอะไรเสียหาย โดยเฉพาะ ในเรื่องการ ถูกชักชวนให้ไปร่วมงาน <coughs> ในต่างถิ่นต่างแดน พอไปถึงเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบเขาเราก็จะไปไม่รอดอะไรประมาณเนี้ย ฉะนั้น ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผู้จัดเตือนคุณอะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ให้ไปลองยกช้างอธิษฐานดูนะถ้ามันจะต้องตัดสินใจไปแล้วมันจะต้อง เสียเงินนะค่าตั๋วค่าเดินทางแล้วไหนเขาชวนคุณไปลงทุนน่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณถูกเขาหลอกล่ะ อันเนี้ยมันมีเยอะนะในสังคมทุกวันเนี้ย แบบว่าเราจะได้ยินบ่อยๆแต่บางทีเราก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะเจอแบบนี้ต่อให้เป็นคนที่รู้จักกันก็เหอะเขากล้าหลอกคุณนะ เขาเป็นพวกประเภทมืออาชีพเป็นนักลงทุนแต่ว่ามันจะมีเล่ห์มีเหลี่ยมที่ทำให้เหมือนกับว่า พอคุณไปถึงแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหนี่เราโดนหลอกแล้วแบบมันไม่มีทางออกไม่มีทางไปอ่ะ ถ้าเกิดว่า เขาชวนคุณไปลงทุนต่างประเทศบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวเหมือนกับว่าเรามาซื้ออาชีพให้ตัวคุณเองเนาะสมมุติว่ามาอยู่อเมริกาแล้วเดี๋ยวจะ เนี่ยเอาเงินมาลงทุนอย่างนี้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะ apply ให้อยู่ได้ถูกต้องตามกฎหมายบางทีมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น หน้าไพ่ก็บอกว่าคุณจะถูก โกงนะ ไพ่5เหรียญไพ่9ดาบอันเนี้ยถ้าขึ้นมาแบบเนี้ยถ้าเป็นผู้จัดนะผู้จัดไม่ไปเลยแล้ว ถ้าเกิดว่าผู้จัดมีห้องเช่ามีคนจะมาขอเช่าหรือว่าขอซื้ออะไรผู้จัดก็ต้องดูสัญญาให้ดีต้องรัดกุมมากๆเพราะคนคนนี้เจ้าเล่ห์ นะแล้วก็บางทีอาจจะดีแค่แรกๆวางมาดอะไรแบบประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายบางทีอาจจะอยู่ไม่ครบสัญญาก็ได้ เนี่ยมันมีหลายอย่างที่เราจะต้องระวังตั้งรับผู้จัดก็ขอให้คุณเนี่ยมีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็มีสติในการดูคนตัดสินใจ แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยโชคดี กับทุกการตัดสินใจไม่ว่า ในช่วงเวลาเนี้ยคุณจะคบหาดูใจอะไรกับใครบางคนเนี่ยผู้จัดก็มองเห็นแล้วว่า คุณหรือเขาเนี่ยนะผู้จัดไม่รู้ไปว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะมันมีใครบางคนเนี่ยที่เริ่มผิดสัญญาเริ่มแบบว่าไม่ทำตามที่พูดเริ่มโลเลเฉยไฉแล้วนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นไงเสียเปรียบบางทีคบกันมานาน มั่นกันแล้วอะไรแล้วนะไม่แต่งสักทีนู่นนี่นั่นหาข้ออ้างไปเรื่อยหรือบางคนเนี่ยเอาสัญญารับปากว่าเดี๋ยวจะซื้อบ้านให้เดี๋ยวจะซื้อรถให้อ่ะนะพอได้เราแล้วเนี่ย ไม่ทำตามที่พูดอะไรแบบเนี้ยความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่หรือแม้แต่กำลังจะเข้ามา ขอให้คุณ มีสติ แล้วก็ เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนเป็นแค่ช่วงโปรโมชั่น เตรียมยอมรับทำใจไว้เลยว่า บางที ไอ้ความสุขหรือว่าสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่ถาวรมั่นคงตลอดไปนะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะและถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ